สวัสดีครับวันนี้ก็พามาอยู่ในแปลงมันสำปะหลัง แปลงขยายพันธุ์มันอิทธิ1นะครับผมก็ มาดูผลลัพธ์นะครับ การ ทำรุ่นหรือการพรวนดินนะครับ ใช้รถไถเล็ก ปั่นแล้วก็ถากหญ้าลงนะครับ พร้อมกับใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมี จำนวนประมาณ 25 กิโล นะครับต่อ 3 จุดนะครับ 3 แปลง ก็ มาดูผลลัพธ์กันนะครับ นี่ครับ เดิมเนี่ยจะเป็นผักตะก้ง แล้วก็ผักอะไรไม่รู้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็รกแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการถากแล้วนะครับ พอถากเสร็จปุ๊บกลางคืนมาฝนตกแรงครับ แต่ผักตะก้งเนี่ยก็ ตายดีนะครับ แต่ว่าที่ไม่ตายนี่ก็จะเป็นหญ้าแห้วหมูนะครับ บางส่วนก็ตายบางส่วนก็ ยังเหลือรอดนะครับ เดี๋ยวก็จะ เอารถมาพรวนดินอีกรอบนึง แล้วก็จะใส่ปุ๋ย8 5 เอ้ย15 78นะครับ ก็เดี๋ยวเอาหญ้าก่อนนะครับผมตอนนี้ นี่ครับ ก็ ตัวเล็กๆก็กำลังโตครับ ก็ถือว่าตายดีอยู่นะครับผม นี่ครับ ยังฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ได้ครับมัน เรายังเล็กอยู่ มาดูแปลงนี้แปลงนี้คือยังไม่ได้ทำการ ถากลงนะครับ ยังถากลงไม่หมด นี่ครับ แปลงนี้จะมีหญ้ากระถิน แต่ดินร่วนซุยมากเลยครับ นี่ครับ ต้นนั้นก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ แปลงนี้ ยังมีตัวเล็กๆโผล่มาอยู่ แต่จุดนี้จะไม่ค่อยเกิดดีเยอะเท่าไหร่ สมมติก็จะเป็นกระถินนะครับ ก็มาดูอีกแปลงหนึ่ง แปลงนี้ก็ยังไม่ได้ถากลงครับ แต่แปลงนี้ก็จะเกิดดีนะครับ เพราะว่าเป็นดินเดิม ก็จะงามนะครับ นะครับ ก็ จุดเด็ดของพันธุ์อิทธิเนี่ย อิทธิ1นะครับ อันนี้ก็จะ ไม่พบใบด่างเลยครับ ในแปลงที่เอามานะครับ ก็จะเป็นพันธุ์ที่ ทนโรคใบด่างนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ คลิปนี้